เช้าวันจันทร์อันเร่งรีบอาคารสำนักงานใหญ่ของบริษัทไททันโฮลดิ้งเต็มไปด้วยพนักงานในชุดสูทราคาแพง เสียงส้นรองเท้าดังก้องไปทั่วโถงหินอ่อน ทุกคนต่างเตรียมตัวต้อนรับคนใหม่ที่กำลังจะมารับตำแหน่งในวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าคนใหม่นั้นเป็นใคร ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะหน้าตาเป็นอย่างไร ในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ประตูใหญ่ หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างเงียบๆ เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดกางเกงผ้าธรรมดารองเท้าผ้าใบเก่าๆและสะพายกระเป๋าผ้าใบหนึ่ง เธอชื่อว่ามะลิ ทันทีที่เธอก้าวเข้ามาเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัว เธอเป็นใครนะ แม่บ้านหรือเปล่า แต่งตัวแบบนี้กล้าเข้ามาในบริษัทระดับนี้ได้ยังไง มะลิได้ยินทุกคำแต่เธอเลือกที่จะนิ่งเงียบ สีหน้าเธอสงบดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นคง มะลิเดินไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ หญิงสาวในชุดสูทหรูมองเธอจากหัวจรดเท้าด้วยสายตาดูแคลน มาทำอะไรคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันมาพบผู้บริหารค่ะ มะลิตอบอย่างสุภาพ ประชาสัมพันธ์หัวเราะเบาๆ ถ้าจะมาสมัครงานแผนกแม่บ้านอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ เสียงหัวเราะดังขึ้นจากพนักงานรอบข้าง มะลิยิ้มบางๆแต่ไม่โกรธ ฉันมีนัดค่ะ เธอกล่าวอีกครั้ง ในขณะนั้นคุณวรชัยผู้จัดการอาวุโสเดินเข้ามา เขาเป็นคนที่เชื่อว่าภาพลักษณ์คือทุกอย่าง เกิดอะไรขึ้น เขาถาม ประชาสัมพันธ์รีบพูด ผู้หญิงคนนี้บอกว่ามาพบผู้บริหารค่ะ แต่ดูสภาพสิคะ วรชัยมองมะลิด้วยสายตาเหยียด บริษัทเราไม่ใช่ที่ให้คนบ้านนอกเข้ามาเดินเล่นนะ คำว่าบ้านนอกแทงใจมะลิ ภาพอดีตผุดขึ้นมาในหัว เธอเติบโตในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก พ่อแม่เป็นชาวนา เธอเคยเดินเท้าไปโรงเรียน เคยถูกเพื่อนล้อเพราะเสื้อผ้าเก่า แต่เธอไม่เคยหยุดฝัน มะลิเรียนเก่งจนได้ทุน ทำงานหนักกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่า เธอไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง ขอฉันรอสักครู่ได้ไหมคะ มะลิพูดอย่างสุภาพ วรชัยหัวเราะ อย่าทำให้เสียเวลาพนักงานระดับสูงเลย ทันใดนั้นเสียงลิฟต์ดังติง ชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูเดินออกมา เขาคือประธานบอร์ดบริษัท ทุกคนรีบยืนตรง สวัสดีครับท่านประธาน ประธานมองไปรอบๆก่อนสายตาจะหยุดที่มะลิ ใบหน้าเขาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มกว้าง คุณมะลิมาแล้วเหรอครับ ทั้งโถงเงียบกริบ วรชัยหน้าเสีย ท่าน รู้จักเธอเหรอครับ ประธานหัวเราะเบาๆ แน่นอนเธอคือ ซี อี โอ คนใหม่ของเรา คำว่า ซี อี โอ ดังก้องในอากาศ พนักงานทุกคนช็อก ประชาสัมพันธ์หน้าซีด เป็นไปไม่ได้ มะลิถอดกระเป๋าผ้าวางลงอย่างสง่างาม สวัสดีค่ะดิฉันมะลิคนใหม่ ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป มะลิเดินขึ้นไปบนเวที สายตาของเธอมั่นคงและอบอุ่น วันนี้ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่ออวดเสื้อผ้า แต่ฉันมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ราคาเสื้อผ้า เธอมองไปที่พนักงานทุกคน ฉันเคยถูกดูถูกเหมือนพวกคุณดูถูกฉันวันนี้ และฉันสัญญาว่าภายใต้การบริหารของฉันบริษัทนี้จะวัดคนจากความสามารถ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ น้ำตาเริ่มคลอในตาของพนักงานบางคน วรชัยก้มหน้า ผม ขอโทษครับ มาลียิ้ม คำขอโทษที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนแปลง เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องประชุม ในวันนั้นบริษัทไททันโฮลดิ้งไม่ได้แค่ได้ ซี อี โอ คนใหม่ แต่ได้บทเรียนอันยิ่งใหญ่ หลังจากเสียงหัวเราะและสายตาดูแคลนในโถงบริษัท มาลียืนอยู่นิ่งๆใจของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะความทรงจำในอดีตได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง ภาพในหัวของเธอเปลี่ยนไป จากอาคารหรู กลายเป็นหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กกลางทุ่งนา บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง เด็กหญิงมะลินั่งอ่านหนังสือใต้แสงตะเกียง เสื้อผ้าของเธอถูกปะห่อลายจุด รองเท้าแตะคู่เดียวใช้มาหลายปี ลูกพักบ้างเธอเดี๋ยวสายตาจะเสีย เสียงแม่พูดอย่างเป็นห่วง มะลิเงยหน้าขึ้นยิ้มอ่อน ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูอยากเรียนให้เก่งจะได้พาพ่อแม่ออกจากความลำบาก วันรุ่งขึ้น มะลิเดินไปโรงเรียนด้วยรองเท้าเก่ารองเท้าเก่า เพื่อนบางคนหัวเราะ ดูรองเท้าสิเหมือนขยะเลย เด็กบ้านนอกก็เป็นแบบนี้แหละ คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจ แต่มะลิไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น ครูประจำชั้นเห็นเด็กหญิงนั่งเงียบ จึงถามเบาๆ มะลิหนูไม่โกรธเหรอที่เขาล้อ มะลิส่ายหน้า หนูเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะรู้ว่าหนูเป็นใคร หลายปีผ่านไป มะลิสอบได้ที่หนึ่งของจังหวัด ได้ทุนไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ วันแรกในมหาวิทยาลัย เธอสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายเหมือนเดิม นักศึกษาบางคนมองเธออย่างดูถูก เด็กต่างจังหวัดอีกแล้ว แต่ในห้องเรียน มะลิคือคนที่ตอบคำถามได้ดีที่สุด ทำโปรเจกต์ได้ยอดเยี่ยมที่สุด อาจารย์พูดต่อหน้าทุกคน ความสามารถของเธอไม่ได้มาจากเสื้อผ้าแต่มาจากสมองและหัวใจ คำพูดนั้นฝังอยู่ในใจมะลิ เธอทำงานพิเศษกลางคืน เรียนกลางวัน นอนเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลายครั้งที่เหนื่อยจนแทบล้ม แต่เธอไม่เคยคิดจะยอมแพ้ คืนหนึ่ง มะลิมองท้องฟ้าจากหน้าต่างห้องเช่าเล็กๆ เธอกระซิบกับตัวเอง สักวันฉันจะยืนในที่ที่ไม่มีใครกล้าดูถูกฉันอีก ภาพอดีตค่อยๆเลือนหาย เสียงในปัจจุบันกลับมาอีกครั้ง มะลิยืนอยู่กลางบริษัทหรู ท่ามกลางสายตาที่เคยดูแคลนเธอ เธอกำหมัดเบาๆ ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความมุ่งมั่น ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อล้างแค้น เธอคิดในใจ ฉันมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าคนธรรมดาก็ยิ่งใหญ่ได้ มะลิเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยพลัง และนั่นคือเหตุผลที่เธอไม่หวั่นไหวต่อคำดูถูกใดๆอีกต่อไป ถ้าต้องการ แต่ในใจของหลายคน ยังคงสงสัยว่า ซี อี โอ คนนั้นจะเป็นใคร เสียงประตูห้องประชุมเปิดออก หญิงสาวในเสื้อผ้าเรียบง่ายก้าวเข้ามา เสียงกระซิบดังขึ้นทันที เทอามาได้ยังไง คงเข้ามาผิดห้องอีกแล้วมั้ง มาลี่เดินผ่านแถวที่นั่ง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ บางสายตาเต็มไปด้วยการดูถูก บางสายตาเต็มไปด้วยความสงสัย คุณวรชัยลุกขึ้น ขอโทษนะครับห้องนี้สำหรับผู้บริหารระดับสูง มาลี่หยุดเดิน เธอหันกลับมาอย่างสงบ ดิฉันรู้ค่ะ ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อ ประธานบอร์ดก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง เชิญครับคุณมะลิ เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่า ทั้งห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบงัน มะลิก้าวขึ้นเวที เธอวางกระเป๋าผ้าใบเดิมลงบนโต๊ะประชุม สวัสดีค่ะดิฉันมะลิ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดิฉันคือ ซี อี โอ คนใหม่ของบริษัทแห่งนี้ เสียงหายใจติดขัดดังทั่วห้อง พนักงานที่เคยหัวเราะ ก้มหน้าลงด้วยความอาย มะลิมองไปรอบๆ สายตาเธอไม่โกรธ มีเพียงความนิ่งและหนักแน่น ก่อนอื่นดิฉันขอขอบคุณสำหรับบททดสอบที่ไม่ได้ตั้งใจของวันนี้ ทุกคนเงยหน้าขึ้น มันทำให้ดิฉันเห็นว่า เรายังตัดสินคนจากเปลือกนอกมากแค่ไหน เธอหยุดเล็กน้อย ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงใจ ดิฉันมาจากหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก สวมเสื้อผ้าธรรมดา และไม่เคยคิดจะซ่อนรากเหง้าของตัวเอง เสียงเริ่มสั่นในบางคน ถ้าบริษัทนี้จะเติบโต เราต้องให้เกียรติ คุณค่า ไม่ใช่ ราคาเสื้อผ้า วรชัยลุกขึ้นช้าๆ ก้มศีรษะ ผมขอโทษครับที่ตัดสินคุณผิดไป มะลิพยักหน้า ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอาย ถ้าเรากล้ายอมรับและเปลี่ยนแปลง เธอมองไปยังพนักงานทุกคน ตั้งแต่วินาทีนี้ บริษัทแห่งนี้จะเป็นที่ที่ คนเก่งไม่ต้องแต่งแพง คนธรรมดาก็มีโอกาสเท่ากัน ความเงียบถูกแทนที่ด้วย เสียงปรบมือดังขึ้นทีละคน สุดท้าย ทั้งห้องประชุมลุกขึ้นยืน เสียงปรบมือดังกึกก้อง ไม่ใช่เพราะตำแหน่ง แต่เพราะศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่ง มะลิยิ้มเล็กน้อย น้ำตาเอ่อคลอ วันนี้ เธอไม่ได้ชนะใคร แต่เธอชนะอคติของโลก